อยากจะให้พี่ประสิทธิ์ลองเล่าให้ฟังหน่อยว่าขั้นตอนในการทำเลเซอร์เนี่ยมันทำยังไงบ้างมีขั้นตอนอะไรบ้าง
อ๋อ ขั้นตอนแรกก็คือต้องมีการจัดการฟางในแปลงนาก่อนเพื่อไม่ให้มีฟางและวัชพืชในแปลงนาเมื่อจัดการฟางเสร็จแล้วเนี่ยขั้นตอนที่สองเราก็ เตรียมดินโดยการไถไถดะให้มีความลึกประมาณยี่สิบเซนขึ้นอยู่กับ สูงต่ำของแปลงนานั้นๆ แล้วก็พรวนดินให้ละเอียด ให้มีความโตของก้อนดินประมาณสัก ห้าหก เซนประมาณนี้เพื่อสะดวกในการปรับครับ พอเราเตรียมดินเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีการสำรวจแปลงนาด้วยเลเซอร์ทั่วทั้งแปลงนาทุกสิบเมตรหรือทุกยี่สิบเมตรก็ได้ เมื่อเราได้จุดทั้งหมดแล้วเราก็มาหาค่าเฉลี่ยความสูงต่ำของแปลงนานั้นๆเมื่อเราสำรวจแปลงนาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำการปรับระดับด้วยเครื่องเลเซอร์ โดยการ ใช้เลเซอร์ตั้งอยู่ที่กลางแปลงนาหรือบนหัวคะนา โดยรัศมีการส่งสัญญาณเนี่ยประมาณไม่เกินสามร้อยเมตร ไปที่ตัวรับสัญญาณก็คืออยู่ที่ตัว scraper เรา แล้วก็มีตัวควบคุมอยู่ที่ตัวรถไถวิธีการทำงานก็คือตัวส่งสัญญาณจากตัวตั้งสามขาเนี่ยเมื่อไปเจอดินสูงตัวควบคุมก็จะส่งสัญญาณไปที่ตัว control ไฮดรอลิกมันก็จะไปสั่งที่ไฮดรอลิกให้ตักดินเอาไปถมที่ในที่ต่ำ เมื่อหลังจากปรับแล้วเนี่ยมันก็จะมีความต่างกันไม่เกินเราให้ที่ไม่เกินบวกลบสอง ก็คือสองเซนนั่นเอง เท่ากับต่างระดับกันไม่เกินสี่เซนถ้าถ้าทั้งแปลงแล้วนะครับ
ข้างหลังผมนี้คือผลงานการปรับที่ได้รับการปรับเรียบร้อยแล้วได้รู้ขั้นตอนและวิธีการรวมถึงประโยชน์ของการปรับหน้าดินด้วยเลเซอร์ไปแล้วนะครับแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับเทคนิคในการเพิ่มประสิทธิภาพการทำนายังมีอีกมากมายแต่วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ